แกกอริลลาคิงแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกบอกไปกันไอ้ไง แล้วก็เอ้ยไม่นะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
A few moments later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับ map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับจิมมี่นะฮะผมใน part ที่สองนั่นเองเหรอเฮือหลังจากที่ part แรกนะฮะจิมมี่ได้ทำการผจญภัยนะครับแล้วจิมมี่เนี่ยได้แบบว่า คนเทพเปผลนะฮะเป็นผลฟาลคอนนะเนาะ นะอ่าซึ่งวันนี้นะครับจิมมี่เนี่ยก็จะเดินทางต่อไปนะครับผมอ่าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ เอ้ยนี่นายทำอะไรนะ โหคนนี้ใช้เป็นผลไฟนะ เนี่ยผมฟาร์มฟรีดิรอเลยนะครับ ไอ้อ๋อเชิดกดผิด เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อ๋อลิงหาย มาจากตัวนี้ แกตายแล้วไอ้ นายไม่เป็นไรใช่ไหมพวก โอ้ยฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร โอเค โอเคครับผมแล้วก็ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็ไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบสี่นะครับผม เงินอีก เก้าพัน หนึ่งร้อย หกสิบสี่ จนมากๆ โอเคเรามารับ quest ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็เมื่อกี้ผมเห็นกอริลลาคิงน่าจะเกิดนะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มกอริลลาคิงกันเลยดีกว่าฮะเออ มาเจ้ากอริลลาวันนี้แหละฉันจะฆ่าแกให้ได้ เอออยู่เปล่าเหรอ เอ๊ะ เฮ้ยไม่อยู่เหรอ เฮ้ย โอ้บ้าจริงไม่อยู่ แล้วผมดันรับ quest มาแล้วด้วยให้ตายดิ โอ้โห ซิกแพคเป็นมัดๆเลยให้ตาย อ๋อแล้วก็ไปรับ quest ใหม่นะครับผม อันนี้ก็ยืนตีไอ้นี่ตี เฮ้ย โอ้โหนายเนี่ยสุดยอดโอ้ยใจเย็นพวก เฮ้ย นายใช้ผลไฟใช่ไหม ฉันรู้นะ เมื่อกี้น่ะนายอุ้ย นั่นนายเป็นใครอีกเนี่ย ให้ตายเหอะเริ่มเริ่มมีอะไรแปลกๆเข้ามาแล้วเนี่ย พวกนายสองคนน่ะเป็นเป็นศัตรูหรือว่าเป็นมิตรกันแน่เนี่ยให้ตายดิโอ้ยแต่เท่าที่รู้ไอ้นี่เป็นศัตรูแน่นอน นี่ฮะ เช็ดไม่โดน นั่นน่ะกดผิดอีกแล้ว นี่ไงเอาเฮ้ยอ้าวไปนะ ฉันไปเผลอตีใครแล้วเนี่ยนั่นไง กดผิดอีกแล้ว เฮ้ย นี่แน่ ขอโทษพวกฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เราไปฟาร์มกันต่อนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับฟาร์มไม่ได้ถึงเอ่อผลเนี่ยมัน เอ่อเวลยี่สิบนะครับเราก็จะสามารถบินได้เนาะอ่า สุดยอดมารับ quest กอริลล่าอ่ากอริลล่านะครับผม กอริลล่าธรรมดาเนาะอืม อะไรครับไปไปกันต่อเลยมาวันนี้แหละจะจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย ไอ้ มา มารวมกันมาเลย นี่สามตัวครับผม นะ ให้มันมาตรงนี้ครับ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ นี่ฉันก็จะฟาร์มสบายสบายแล้วแค่นี้เองเห็นไหม นี่นี่นี่เออเออเออเอาไปกินซะ หมัดของฉันไงล่ะนี่ไง แล้วก็นี่ไงล่ะอ๋อเฮ้ยมีตัวนึงกระเด็นให้ผม นี่ไง ไง ฉันบอกว่าฉันไม่ธรรมดานี่ แล้วก็ปั๊บนี่ไงล่ะ แล้วก็มีเกิดตรงไหนอีกวะ เออเอ้ยโอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยกอริลลาคิงมันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ว้าว เอางั้นเรากำจัดไอ้พวกนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนดีกว่านะครับผมแล้วค่อยไป กำจัดกอริลลาคิงกันนะครับ อ่า นี่กระเด็นไปดิ นี่ไง มาสิเจ้าพวกลิงจ่อทั้งหลาย แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา นี่ไง เอาไว้หมดเลย นี่ไงไงล่ะ มาดิมาเลย นี่ครับมายืนบนนี้ครับผม นี่ตีสบายแล้ว มามามา ฉันไม่กลัวพวกแกหรอกเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ skill ไป โอ้พวกแกเหลือเลือดอีกนิดเดียวเอง โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเกือบไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวไม่อ่ะ ไงล่ะอย่ามาดูถูกฉันนะเว้ยตอนนี้เราเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับผมแล้วก็ quest ก็เหลืออีกตัวเดียวนี่ครับ เอาตัวนั้นก่อนเลยกัน นี่แกตายซะไม่ไม่นะพวกแกตายแล้ว แกจะต้องตาย เอ้ย ตายซะ อย่า อย่า นี่แล้วก็ skill ไปเอ้าพี่เช็ดไม่โดนละ ให้ตายดิ ฉันจะ skill พลาดเดี๋ยวจะจ่อรอ skill ฉันก่อน ไม่ไว เรียบร้อยครับผมอ่า เราก็ level up เป็นสองเวลเลยเนาะ อ่าเอาเป็นผลกันเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับ เราจะได้ damage แรงๆเนี่ยครับผมอ่ารับเอ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนมันคือผลอะไรให้ตายสิ ผลพิษงั้นเหรอ เอ๊ะ ผลพิษนี่มันดีกว่าหรือว่าแย่กว่าไอ้นี่วะเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะเซ่ มันคือผลพิษของไอ้บลูคใช่ป่ะ ผมก็อยากลองนะ ลองดูไหมล่ะ ให้ตายสิ นี่ฉันได้ เฮ้ย อะไรหรอ ฉันขอกินแล้วนะ ถ้า ถ้าไม่มีข่าว นี่ฉันได้ผล ผลพิษอะไรอย่างนั้นหรอ อืม ฉันจะลองดูว่ามันเป็นยังไง ไอ้เต้า ปีก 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 พี่ ปีกติด อ้า ไม่นะ เฮ้ย โอ้ ฉันกลายเป็นวิญญาณ เมื่อกี้ฉันกลายเป็นวิญญาณ ให้ตายสิ นี่ ไปกำจัดกอริลลาคิงกันดีกว่า ในเจ้ากอริลลาคิง ฉันมี skill ใหม่แล้ว ฉันขอลองกับแกหน่อย นี่ไง อ้าว อ๋อ มันก็สร้างความเสียหายอยู่นะครับผม เอ้ย เดี๋ยว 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 มันสามารถ อ่า เปิดอะไรนะ นี่ไง เคาน์เตอร์นะครับ เป็นการ เฮ้ย โอ้ เช็ด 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 โอ้ monkey what the f เนี่ยครับ มันจะแสดง อ่า ไอ้นี่ออกมานะฮะผม นี่ไง อ๋อ อุ้ย อุ้ย มันแช่แข็งด้วย ไอ้ตายสิ เจ๋งไปเลยอ่ะ นี่ไง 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 แช่แข็ง นี่ไงล่ะ นี่ แล้วก็หลบ นี่ไงล่ะ ฉันรู้วิธีการเอาชนะแกแล้ว นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ เอ้า เช็ดกดผิด อ๋อ เอ้ย ยังโดนอยู่ สวย นี่ แล้วก็ถอย เฮ้ย ถอย นี่ไงล่ะ นายจริงเข้ามา เข้ามา เข้ามาเลย เข้ามา นี่แหละวิธีเอาชนะแกน่ะ เฮ้ยเจ้า นี่ เข้ามา แกก็เรียกลาคิง แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก บอกไปก่อน นี่ไง แล้วก็ เอ้ย ไม่นะ แต่ก็ แต่ก็ฆ่าได้อยู่ดี นี่ครับผม ให้ตายสิ เมื่อกี้มีคนมาทำร้ายเราอ่ะ ให้ตายหัว จะไม่เอามันไว้แน่ โอ้ บ้าจริง ฉันอัพผลก่อนเลย นี่ครับ โอ้โห ก็จะอัพได้นี่ใช้เวลานานเลยเนี่ย เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้ คุณผู้หญิง เอ้ย ตกใจ ผู้หญิงใช้ผลใส่นะครับ ผลแสงตื่น โอ้ นี่นาย เธอ เธอพอจะมีผลให้ฉันไหม น่าจะไม่มีแล้วเนาะ อุ้ย รู้สึกว่าสีฮาคิของเขาจะเป็นสีลุยเลยเลยเลยทุย สีลุงด้วยนะครับผม แล้วก็ดาบจะใช้เป็น เอ้ย อยู่นิ่งๆสิ ดาบจะใช้เป็นเอ็นหมาหรือเปล่า มองไม่ทัน เอ้า เช็ดหาย คุณผู้หญิง เอาเช็ดไปไกลเลยนะน่ะ โอ้ มีผลไหมอ่ะ คุณผู้หญิง ผมอยากได้ผล อ๋อ ดูเหมือนเขาจะไม่ เหมือนเขาจะ ไม่สนใจผมเลยให้ตายสิ เราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับ ส่วนของเรากัน เออ คุณผู้หญิง ผมขอร้องละ คุณอย่ามารังแกผมเลย ผมต้องการที่จะฟาร์มนะ ผมต้องการที่จะแข็งแกร่ง ฉันจะแข็งแกร่งเพื่อส่วนของยายนั่น ใครวะ มีคนคนเดียวนี่ไม่ใช่เหรอ เอาช่างมันเถอะนะ ถือว่าฉันพลาดอะไรคนเดียวก็ไม่รู้ อุ้ย เอ้ย ตายสิ นี่จะทำอะไรน่ะ เธอจะทำอะไรอ่ะ no ขอร้องไม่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  no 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 เฮียเอ้ยเอ้ยผลอะไรอ่ะ เฮ้ยเธอผลอะไรวะ เหมือนผมจะเห็นเป็นผลยางยืดหรือเปล่า มองไม่ชัด เฮ้ยเธอไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้ what the หายไปแล้ว คุณผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วเนี่ย หายไปอย่างไวเลย เอ้ยเรามากำจัดพวกกอริลลาต่อเลยดีกว่าโอ้ยเออเดี๋ยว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 พวกพวกพวกใจพวก นี่ไง <laughs> ตอนนี้เราเลเวลสามสิบแล้ว โอ้โห ไงล่ะ อย่างไวอะครับ เฮ้ย อะไร ต่อไป เราปลดล็อกอะไรวะ โอ้ยคนนี้ก็ใช้ผลแสงไง เราเจอคนใช้ผลแสงเยอะนะเนี่ย เฮ้ย เกือบแล้ว ไม่ตายดิ ดูเหมือนว่าที่ที่เราจะไปได้ที่ต่อไปคือที่นู่นนะฮะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นที่ไหน ผมก็แบบว่าลืมหมดแล้วนะครับเอ้ย แต่ก่อนจะไปเราต้อง ฆ่าเจ้ากอริลลาคิงให้ได้ก่อน นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดแล้วแหละ เอ้ย หรือว่าไอ้พวกนั้นมันจะแย่งไปแล้ววะ เอาเป็นว่าเราไปเกาะใหม่กันเลยดีกว่านะครับ เผื่อเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่ครับ ไปเลยไป สู่ผจญภัยทุยผจญภัยสู่เกาะใหม่กัน ว้าฉันมาแล้วเจ้าเกาะใหม่ เราจะมาเราดูกันนะครับว่าเกาะใหม่ที่เรากำลังจะไปนี่เป็นเกาะอะไร อู้ ตอนนี้เรามีตังค์พอที่จะซื้อเจ้าเรือนี้แล้วนะครับ เรือสลูป อ่า โอ้ให้ตายเซ่มาดูดีกว่าเรือเก่ามากเลยเนี่ย เรือเก่าของฉันแบบว่าโคลงเคงแล้วก็เล็กมากเลย แต่ดูเรือลำนี้เซ่อืม มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยอะเนี่ย เอาละเราไปล่องเรือไปยังเกาะใหม่กันเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่าเกาะใหม่จะเป็นเกาะบาร์กี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นเกาะบาร์กี้เนาะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ นะฮะ อ๋อ ไปกันเลยดีกว่า เอาล่ะ เราไปถึงที่เกาะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ย เช็ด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  โอ้ เกือบเกือบเกือบ มาถึงแล้วแน่นอน แล้วก็ checkpoint กันก่อนเลยดีกว่านะครับ home point set เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เกาะบาร์กี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ อย่างแรกก็ไม่รอช้าเรามาฟาร์มกันเลยดีกว่าเนี่ยครับ ซึ่ง quest แรกเราก็จะ รับเป็น pirate นะครับผม เจ้าพวกโจรสลัดทั่วๆไปนั่นเอง ธรรมดาธรรมดานะครับ นี่ครับ และพวกนี้นะครับ นี่ นี่ โอเค นี่ นี่จริงเข้ามา สี่ตัวงั้นเหรอ เฮ้ยเชียวหลบแล้วก็นี่นะเฮ้ย ขวาจริง เออ ไอ้ตายสิ แช่แข็งไว้หน่อย เฮ้ย แหม หน่อยเนี่ย นี่ไงล่ะ อย่าถูกฉันนะเว้ย นี่ไงล่ะ แช่แข็งที โปรแกรมชนะฉันไม่ได้เว้ย อุ้ย เช็ดแรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ นี่ไงล่ะ แล้วก็แช่แข็ง ปับ ไงล่ะ เฮ้ย โปรแกรมใกล้ตายแล้วนี่หว่า โอ้โอ้โอ้ฉันก็ใกล้จะตายเหมือนกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยนี่ไงเอ้า พวกแกยังเหลือรอดอีกเหรอให้ตายสิ พวกแกนี่มันอึดใช้ย่อยเลยว่ะ โอ้ยโอ้ย นี่ไง เฮ้ยเราได้เป็นอะไรอ่ะ เราได้ item ใหม่เนี่ยเป็นโอ้ผ้าหนังอะไรขนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับโอ้ตรงนี้มี อะไรอ่ะ Sword of the West of the West โอ้ Well gone on the witches โอ้อันนี้เป็นโอ้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นดาบคู่หรือเปล่า เฮ้ย อันนี้มันคืออะไร นี่ไงเราได้ดาบคู่มาแล้วครับผมแม่ ไม่ไม่ฉันจะกับโซโล่เลยให้ตายดิ skill Z นะครับผมมี skill Z กับ skill X นะครับ skill Z ใช้หนึ่ง skill X ใช้สามสิบนะครับอู้ โห skill Z จะเป็นการปล่อยคลื่นอะไรสักอย่างดีครับผมอ่ะเอาละเหมาะแก่การทดลองเลยเฮ้ยนี่ นี่ไงเฮ้ยตัวอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย ผมช่วยคุณเอง เฮ้ยไอ้ บอกแล้วอย่าดูถูกฉันมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ๊ยฉันใกล้ตายแล้วเกือบแล้ว นี่ไงล่ะเอ้ย นี่ไปฉันไม่ยอมนะเว้ย นี่ไงล่ะกระโดดแล้วก็ลงมาแล้วก็ skill ไหนล่ะ นี่ไง นี่ไง ดูฉันนะเว้ยอุ๊ยตอนนี้ฉันเหนื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอพักก่อนเอาเด็กพวกแป๊บแป๊บพวกพวกเจนพวกแป๊บนึงนะพวกเฮ้ย นี่ skill ไปก่อนแล้วก็ นี่นะ โอเคไม่ตายกูนี่โอเคมันอึดจริงๆเลยนี่ อึดจริงๆเลยนี่ เอาละมาปิดฉากพวกแกเลยดีกว่า เฮ้ยแล้วก็ skill ไปนี่ <laughs> ให้ตายสิพวกแกนี่มันอึดใช้ย่อยเลยว่ะฉันได้ skill X แล้วอ่า เราได้ skill X ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ up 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 skill X เนี่ยครับยี่สิบแบตเตอรี่นะครับ เป็นท่าอะไรเอ่ย โอ้เป็นท่า ทุบเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าไงดีนะ มันเป็นท่าแบบว่าเป็นน่าจะวงกว้างแหละนะฮะดูจาก ท่ามันนะเออ เฮ้ยมือเงินหมื่นหกอะอะ เฮ้ย พวกแกเฮ้ย เอ้ย นี่ไงฉันจะลองท่าใหม่กับพวกแกเนี่ย เฮ้ย แน่จริงเข้ามา นี่ไงแล้วก็ทุบพื้นไปแล้วก็นี่ไง ยิ่งมี skill เราก็ยิ่งมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายขึ้นนะครับผม นี่ไงล่ะ นี่ไงไงล่ะ แต่ว่าจะเหนื่อยง่าย แค่นั้นแหละนี่ไง เฮ้ยนี่ไงบอกเลยฉันชิลแล้วพอเริ่มมี skill เนี่ย พวกแกทำอะไรไม่ถูกหรอกเซ่ เอ้ยต่อไปเอา เอาเป็นอันนี้ให้เวลสามสิบแล้วกันนะฮะ นี่ไง <laughs> อย่าดูถูกฉันนะเว้ย ตอนนี้ mastery ของผลพิษเราเวลสิบอ่าแกสิบเก้านี่ครับผม แล้วทำไมแกมาอยู่ตรงนี้คนเดียว อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ตรงนี้มีใครอ่ะ Rich man โคตรรวย แกจะรวยจริงเหรอ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น quest นะครับ Get Lost น่าจะเป็น quest แหละเนาะ อืม โอ้ย ตรงนี้มีหีบ นี่ไงล่ะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ผม ก็จัดการพวกแกก่อนก็ได้วะ นี่ไง นี่ไง ตายซะพวกแกน่ะ นี่ไง นี่ไง อย่าดูถูกฉันนะเว้ย นี่ แกโดนท่าทุบพื้นดินไปไหน แล้วก็จะแค่แช่แข็งพวกแกนี่ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เฮ้ย รอผลพิษให้ผม รอผลพิษ ผลพิษ เย้ อืม ไงล่ะ ต่อไปก็กำจัดไอ้พวกนั้นต่อเลยครับผม เอ้ย ฉันมาแล้ว ไอ้เงี้ย มาถึงก็ห้าวเลยเว้ย ไอ้เงี้ย เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย แกใครวะเนี่ย นี่ไงล่ะ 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 เฮ้ย ให้ตายดิ ฉันเหนื่อย นี่ โอ้โห พวกแกได้มาตายยากจริงๆว่ะ นี่ เดี๋ยว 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 รอ skill รอ skill แช่แข็งก่อนเลย แล้วก็ตามด้วย นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่ โอ๊ย ให้ตายดิ โอ้ย พวกแกจะตายไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ตาย ฉันว่าแล้วเชียว รอ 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 เอ้ย ที่ใจจริงเราก็อยากได้ skill ของทอร์นาโดด้วยนะครับ แต่เอาเป็นผลพิษก่อนเนาะ นี่ล่ะ ฉันเวล โอ้โห เวลสามเก้าแล้วเนี่ยครับผม อ่า อัพเป็นผลพิษบ้างเนี่ยฮะ เฮ้ย มันก็เท่ากันอยู่ดีนี่หว่า เออ ไงล่ะ ฉันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ฉันนี่มันเก่งจริงๆเลย นี่แกหลอนบ้าอะไรวะเนี่ย อ่ะ วันนี้ก็เวลสามเก้ากับเงินอีกสองหมื่นหนึ่งเฮ้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันจะสามารถซื้อได้หรือยังวะ โอ้ยยังอ่ะ ให้ตายดิ งั้นเอาไว้เป็นคลิปนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพวกเดียวอะ ไม่ปรึกษาอะไรฉันเลยเหรอ ให้ตายสิ ฉันเพิ่งจะมาเล่นเองอ่ะ ฉันเพิ่งจะประจนภัยมาเองอ่ะ โอ้ย อ่ะ แล้วก็ช่างมันเถอะนะครับ อ่ะ ก็วันนี้เวลสามเก้ากับเงินอีกสองหมื่นหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าพอทำได้อะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ อ่ะ เฮ้ย ใครเนี่ย โอ้ย ผู้ใช้สามดาบ นายคือใคร มันคือใครเนี่ย นายพอจะมีผลให้ฉันไหมฉันมีแค่สองดาบเองเนี่ย นี่ แช่แข็ง นี่ไง skill นี่ <laughs> combo เล่นๆ combo เล่นๆ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนหรือกันนี้ครับผม ก็ถ้าใครชอบเนี่ยฮะ เจ้าจิมมี่น้อยของเรา กับการผจญภัยของเขาเนี่ยครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม และที่สำคัญก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ